เป็นดอกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสาวเดือนจ๋ามาพบมาพอกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้สาวเดือนพาทุกคนมากิน บรรยากาศดีแล้วจ้ะ เบิ่งใส่สุดก็รู้เนาะค่ะเนาะ กินอีหยังเลยอุ้ย ตำปลาตำมั่วพี่น้องเอ้ย ปลาด หลายคักหลายเนี่ย ก็จะกินเหลือบ่ ต้องถาม สาวเดือนจะกินเหลือไหม ปาด อันเนี้ย อันเนี้ยสวน ตำป่า ตำมั่วก็มีกุ้งทะเล ปลาหมึกหมูย่อ เนาะค่ะเนาะโอ้ยแต่แซ่บ บ่มีหอยค่ะเสียดาย มาบัดพี่น้องจ๋าปาดคืออันเนี้ยเขาจะกินเหลือ มาค่ะแก่ยังล่ะแก่ขาวคือเก่าค่ะพี่น้องเอ้ยขาวค่ะทะเลขาวค่ะ โบกนิดน้อย อืม อืม จวดจัด มาพี่น้อง ตำปลาตำมั่ว อืม ครับไปกินโดดละ อืม ไม่เกือบครบ ผักคือเก่า อันนี้สวนมาแต่สวน เพิ่นว่า กินข้าวมีใหญ่จังแซ่บว่าซั่นกินโชว์อย่าไปอายกินพี่น้องเพิ่นว่า จัดจ้ะ คำใหญ่ๆตาสดๆอืม ครับ บรรยากาศมันให้ อืม หน่อไม้ด้วยนะคะ อะไรที่ อืม กรอบ เขามีงานผู้ว่าจัดแซ่บ อืม อืม ไปอีกอย่าง อืม ครับ ขอบคุณค่ะ ครับอืม สุดยอดเลยจ้ะเมนู อืม ผัก เป็นดอกแล้วค่ะ บ่ปากหรอก ก็แซ่บ แซ่บจ้ะ อืม กินกับหมู่หลายๆคนก็สิแซ่บเนาะ กากหมูค่ะ กากหมูนี่อร่อยค่ะ ติดมัน ผัดดีดี คนหน่อยอยู่ในบ้านค่ะ ไม่ยอมออกมาค่ะ ไม่ไปโรงเรียนวันนี้วันเสาร์ การ์ตูนในบ้าน อืม คือหอม ลืม มันสิเน่า ลืม ลืมข้าว อืม อืม ครับ อืม ปลาหมึกก็มีแล้วจ้ะ อากาศดีอยู่ค่ะ บ่ค่อยร้อนปานใด แต่ว่าบ่มีฝนค่ะ แล้งแล้งแล้ง บ่นจ่มคือเก่าค่ะ เลยเข้าป่าเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย อืม อืม หลายเติบอยู่ค่ะ อืม ขออภัย มันเขาฟันห้างก่อน หนวดหมึก อืม ตามทิปหน่อยได้ค่ะ ห่างใส่ แล้วก็ใส่พริกปั่นด้วยค่ะ เพิ่มสีสัน ลบ ลบน้ำตำบักหุ่ง <laughs> ข้างล่างเครื่อง ถ้ามีหัวหอยจะแซ่บค่ะแต่ว่าแบบนี้ก็แซ่บอยู่ค่ะใส่ทะเลลงไป เด็กกินข้าวเนาะ ตรงไรเสือลวก อุ้ย <laughs> แม่บอกว่าไงคะลูกอืม อืม ตัวตกไม่สวย เราดูจ้าก่อน <laughs> เราจ้าก่อน จ้าก่อนอืม อืม เราจ้าคนนั้นล่ะ อยากแก้ออกนะเนาะ มันจะรุด อ่ะมาแก้เสือกัน ขนมด้วย อืม <laughs> ดื้อ อืมอืม <laughs>
อืมอืม
เฮ้ย
อืม
อิ่มแล้วค่ะ สวัสดีเพิ่นนะเฮ้ย เหมือนยังซื้อขนมเนี่ย แล้วดึงแล้วเสืออยู่ขนม เผ็ด บ้านน้ำมันกินอะไรปะ ไม่ดึง ไปตีลูกเขาบอก อืม
น้องไม่หิวนะ
แม่จะกินไหม อ๋อใส่ว่าได้ค่ะ ใส่ไปจะเอาน้ำจะได้น้ำบ่สะบังเด้อ อืมเอาคือสิอิ่มล่ะ ตำลาย ผักพวก กินปานสิบคน อืม เอาแล้วค่ะ ลบบ่ทัน สิพยายามเล็มมันเบิดแล้วจ้ะเด้อ มันหลายเนาะ มันได้น้ำมาให้แม่อีหลีวะ เก่งเลยว่ะ อืม มาฟังผิด บ่เห็น อืมได้น้ำมาให้แม่ จำตาหมดแดง ก็มาหน่อยอะ ขอบคุณค่ะ เอามาให้แม่ไงจำ เผ็ด บ่อิ่มจอย
C'est bien.
มันหน่อยเนาะลูก ไปละพี่น้องจ๋าสาวดอนขออนุญาตเล็มให้หมด อยากแล้ว เอาพี่น้องขออนุญาตเล็มให้หมดแล้วนะคะ คลิปยาว คืออะไรล่ะ
Les coques pour manger.
Coques pour manger.
Oui.
ครอบครอบบอก อืมบอก อืม
Mais bébé, tu te rappelles qu'on a commencé à la plage que t'as mangé?
บ่มีดอก
Les coques.
บ่มีบ่มี
Oui.
หมดแล้วอืมอย่าดึงหู เอาละพี่น้องพอกันคลิปหน้าค่ะอยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุขคนค่ะพี่น้องเอ้ยขอจิเล็มมันเบิดค่ะพี่น้องขออภัย คลิปมันยาวแล้วอืมนะลูกก็ดึงหูกวนค่ะเจ็บแล้ว พอกันคลิปหน้าค่ะอยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ